น้องแพ้บ้างเถอะ เหนือสิ่งอื่นใดเราต้องชนะก่อนนะครับ ก็น่าจะเป็นทีมเดิมๆนะ เมายังเจ็บ ตลาดหน้าต้องหากลาง มาหนึ่งคนนะครับ คาเซมิโร่ไหวไหมเนี่ย ไหวอยู่ เส้น ส่วนโบ วิด บอยังเจ็บอยู่มั้ง บอยังเจ็บอยู่ โอเค อืม โอเค โอเคเกมสุดท้ายของวันนี้นะครับ เราไปเยือนเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดนะครับ เชฟฟิลด์เสียเริ่มเริ่มเกมก่อนนะครับ มันอยู่แต่บอลได้ดาวิด แรชฟอร์ด เล่นกับบอลได้ มีเส้น หนึ่งหนึ่ง บาโบซ่า บาโบซ่าโอ้โห ฉลับออกหลังนะครับ เฮ้ยตอนนี้มันอยู่ บูโน่เปิด อืม เพิ่มไปได้ เป็น เปิด อืม ดาวิด อีเซนวอลเล่ เอาผู้รักษาประตูนะครับ แมนยูทำเกมขึ้นมาครับดาวิด เซนโร อีเส้น นี่ พามาอีเส้น มาโช มาโชล่างมาเปิดดูบอดเรียกเป็นมันอยู่ ดาวิดเปิด อืม ไปคุณมันอยู่ดาวิดพาขึ้นมาเปิดคุย ฉลับนะครับไปดูเป็นมันอยู่ เดี๋ยวเปิด มาช่วยกันได้ เปิดมายูเซน ยูโน่ อืมเดี๋ยวสอบก็ยังเก็บกันได้ครับ สวิตทุ่ม แอคพอร์ต ดาวิดเปิด อืมทางโชว์มงมาเข้ามือผู้รักษาประตู บุกนำนะครับยูเซนเปิดฟรีคิกมา บูโน่วอลเล่เข้ามือผู้รักษาประตู มันอยู่มาอีกแล้วครับ อยู่มาแอคพอร์ต ยูเซนแอคพอร์ต ไมโน่ ยิง ลูกแรกของฤดูกาลนะครับคอบบี้ไมโน่ ขึ้นมาแอคพอร์ต เปิดกลับมาให้อีเซน แอคพอร์ตเปิดมาเปิดให้เมนู เปิดเลยด้วยซ้ายนะครับสวยงาม ยูนำหนึ่งศูนย์ ยูมาถึงเกมบุกนะครับ เปิดฟิว ยังครองบอลหาช่องเจาะกับแมนยูนะครับ มีตับบอลได้ ตอนนี้ ของบอลกันใหญ่เลยนะครับ หัก แมนยูบุกมาอีกครั้งนะครับเอริกเซน โบเมนู เปิดมา เป็นตรง เป็นบอลดีมาก เปิดมากลับมาให้เอริกเซนเปิด แบบออกมุมข้างทางนะ เชฟฟิลด์ทำเกมขึ้นมาบ้างครับ ยังเจาะแมนยูไม่ได้นะยังไม่มีโอกาสได้ยิงเลยครับ คุณเนเปิดกลับมาหลัง แมนยูขึงครับแต่บอลได้นะครับเมนู แอฟฟอร์ด ดาวิด บูโน่ โน่ลากมา ดาวิดอืม ดี คุณปง ปง ที่เลเซนเปิด อืมผมเคยกันสายมาได้ครับ ลองเก็บบอลได้เมนู กาโชเรียบร้อย ทีมหนึ่งจ่ายหนึ่งนะครับครับดีเมนู แมนยูนำสองศูนย์ เมนู เปิดจ่ายสวยมาก หลุด กาโชโอ้โหเรียบร้อย อืม เชฟฟิลด์ทำเกมขึ้นบ้างครับ ยังเจาะแมนยูไม่เข้าครับ แมนยูนั้นนั้น เน้นคุมเกมครับ บอลมา เชฟฟิลด์ได้ฟรีคิก แมนยูอ่ะเจอฟรีคิกไปนะครับ แมนโบ โอ้ยโดนสกัดไปจากเท้าเลยนะครับ เชฟฟิลด์ทำเกมมาบ้าง แรดด็อก แรดด็อกล่างมาเอง เปิดมาอืมฉลับเป็นลูกเป็นมุมของ เชฟฟิลด์ครั้งแรกครับ บอยนะ เปิดมาโอ้โหแมนยูสกัดออกได้ โชว์เป็นบอลได้ เข้าทางแฮมเมอร์นะ นอร์วูด อีแกน แฮมเมอร์ อ่า โรซ่าตัดบอลได้ แรชฟอร์ด เลเซน อืมเปิดไม่ดีนะครับ เชฟฟิลด์จะสวนขึ้นมา เปิด อืม ไอบัวสกัดหลังนะครับเป็นลูกเปิดมุมของเชฟฟิลด์ เริ่มขึ้นมาได้แล้ว ลูกเตะมุมของเชฟฟิลด์นะครับ เปิด อืม เปิดเคลื่อนสกัดออกมา ไปทางการโซ่นะครับ แรชฟอร์ด อยู่ในกรอบหลังเดวิด แรชฟอร์ด นี่ นี่ลากขึ้นมา เปิดให้การโซ่งงนี่ การโซ่ไปได้โอเล่แลบโอ้โหออกหลังนะเป็นลูกเตะมุมมาอยู่ บรูโน่เปิด อืมเข้ามาผู้รักษาประตู เดี๋ยวทำเกมขึ้นมาบ้างนะ มา ไม่เปิดมา ไปดอก เปิด อืมไปเคลื่อนกันกลับมาดู เข้ามาก็ เข้ามือมาดีครับ เริ่มบุกมานะ แท็กเลยแล้วกัน เชฟฟิลด์ครองบอลหาช่องนะครับ อาราบุกขึ้นมาได้แล้วครับ เปิด จุดโทษ จุดโทษเหรอ จุดโทษอาจารย์ โอ้จุดโทษ เชฟฟิลด์ได้จุดโทษนะครับ เชฟฟิลด์ตามมาหนึ่งสองนะครับลูกจุดโทษ เอาละ ตอนนี้บุก บรูโน่เดี๋ยวไม่เล่น ตัดบอลไปได้นะครับ มาแล้วเชฟฟิลด์นี่โรนโดสกัดออกหลังครับ เฮ้ย เริ่มแปลกๆแฮะ มีมงออกมานะครับ เจฟฟี่เปิดมาอืม เข้าทางกาโช อยู่ลูกทุ่ม นี่ คุณปง เปิดเรียบร้อยบาบาซ่า อยู่นำสามหนึ่งนะ ต้องยังขัดคอนะบาบาซ่า คุณปงสุดยอดครับขยันเปิด เรียบร้อย จังหวะบาดเจ็บสองนาทีครึ่งแรกนะ ดาวิดเปิดบอลได้ ดาวิดซ้ายเข้ามาเปิด ลูกทุ่มแมนยู อยู่ทำเกมขึ้นมาอีกนะครับดาวิด บูโน่ อ๋อ สกัดเจอกันนะครับเจ็บทั้งคู่โอ้โหบูโน่เจ็บเลย ทิ้งได้ไปแล้ว อาบาดเจ็บนะครับ เจฟฟิลทำเกมขึ้นมา อืมดีเจสกัดบอลได้นะครับเจฟฟิลเจฟฟิลบุก ครึ่งแรกแมนยูนำอยู่สามหนึ่งครับ ครึ่งหลัง แมนยูเกี่ยวเริ่มเกมบ้างครับ แรชฟอร์ดเปิดมา โอ้โหแมนยูได้ฟาวล์ครับ อีกลาเปิดฟรีคิกมา ยังเบานะเป็นเข้ามือผู้สาประตู เดี๋ยวทีเปิดบอลมาเข้าทางแมนยูนะอีเซนนาโช โอ้โหดิเบล่า นาโชโอ้โหยังปัดออกหลังไปได้นะเป็นลูกเตะมุมแมนยู อีเซนเปิด เป็นลูกเตะมุมของแมนยูนะครับ รีบเปิด อืม ยังลูกที่แมนยูนะครับ ตัดกลับมาเป็นลูกทุ่มของเชฟฟิลด์นะครับทำเกมขึ้นมา แบบนี้ตัดบอลได้ เปิดไม่ดี คนละช่องนะครับ เชฟฟิลด์ตัดบอลได้ เข้า เข้าทางมาดิเนส กินปง บุกขึ้นมา ดิบาร่า ดูเส้น กินปง โซ โซล่ามาเปิด ยังสกัดออกไปไม่ได้นะครับ เป็นเปิดเตะมุม ลูกทุ่มแมนยูนะครับ เบนฟอร์ดชนะ เอ้ย นำ อาร์เซนอลไปหนึ่งศูนย์นะครับ เซนเก็บบอลได้แล้ว เปิดมาแล้วฟอร์ดมง เข้ามือผู้รักษาประตู ฟิลเตะยาวขึ้นมา อืม ตัดบอลได้ กินเส้น มาเบซ่า เข้าทางดิบล่า มาโซสกัดมาได้ตรงตรง ตรงไล่ลากเข้ามาเปิด โอ้โห จะถึงแล้วก่อนนะแต่ยังเป็นได้ลูกเตะมุมนะมันอยู่ เส้นเปิด เก็บบอลได้นะครับเชฟฟิลด์ สวนขึ้นมา ทำได้ไหม แมนยู บุกมาอีกรอบครับตอนนี้แมนยูถึง ไมโนเปิดแรชฟอร์ด ล้ำหน้า เชฟฟิลด์ทำเกมให้บ้างครับลากขึ้นมาเปิด อืมผิดตัวมงก็ได้ ดิบล่า แมนยูสวนนะครับดิบล่า มาโช ดิบล่า เมนูวอลเล่โอ้โหนิดเดียวปัดออกหลังไม่ได้ครับ ลูกเกมแมนยู ขึ้นเชฟฟิลด์แล้วครับ ทุ่มมาติดแมนยู บาโบซ่า วิเซน เปิดมา ไม่ถึงการโซ่ฮะ เปิดมา เชฟฟิลด์เปิดมาบ้างครับ ทำง่าย เรียบร้อย โอ้บุกมาเยอะฮะลิเซน ทำมันไม่ได้โอลิโบ อาโช อาโช แอคฟอร์ด แอคฟอร์ด โอลิโบ ลิเซน โอซา ปิปงเปิด อืม แอคฟอร์ดยังเก็บมันได้ กลับมาให้เมนูอืม โอลิโบทำบอลมาได้ ลูกฟรีคิกของเชฟฟิลด์ครับ ยิงไกล แต่ไม่ดี พาเข้ามา โอ้โหจนได้ โอ้โหเชฟ เชฟฟิลด์สวนมาทีเดียวนะครับ จังหวะไม่ต้องเยอะนะโอ้โห โล่ง โอ้โห ไปต่อครับ สามสอง แรชฟอร์ด โอ้เชฟฟิลด์ เตะขึ้นมาอืม ตรง อันตรายแล้ว อันตรายมาก มีความเสี่ยงนะครับอืม ตามมาจน เหลือลูกเดียวอันตราย เชฟฟิลด์ ทำเกมขึ้นมานะครับ แมนยูถึงจุดนี้ได้ไหมเนี่ย อ๋อ ผู้รักษาประตู แรชฟอร์ด เรามาบ้าง คาซิมิโร่ ไปเมนู ไปต่อนะครับ เมนูกลับมาได้ โบ ดาวิด แรชฟอร์ด อยู่แล้วล่ะโอเล่โอ้โหข้ามคาน อ๋อ เปิดยาวขึ้นมาครับ เชฟฟิลด์เก็บบอลได้ เฮ้ยแย่แล้ว ที่วิ่ง มันปัดไม่ได้นะบายดู เดี๋ยวนะอันตรายเนี่ย อืมเป็นวงก่อนทำมาแล้ว แล้ว ออกไม่ดี เดี๋ยวแล้วโอ้ย ปัดออกข้างไม่ได้ครับ ลูกทุ่มของเอฟเอฟ อันตรายนะ เชฟฟิลด์โผล่มา เอาลูกตีเสมอให้ได้นะ เปิดมงยังปัดออกหลังได้ได้อยู่ ลงมารับให้หมด อืม โอ้ยลุ้นกันสุดๆนาที เชฟฟิลด์ ทำบอลทำเกมขึ้นมาครับ อยู่ต้องรักษาสกอร์นี้ไว้ได้ครับ แย่แล้ว ตัดออกหลังได้ลูกเป็นมุมของเชฟฟิลด์ โอ้อันตราย มา เอส อ่าอีเซน มาโอโช เรียบร้อย โช โอโช ยิง สกัดได้ครับแต่เวลาหมดแล้ว เรียบร้อยแมนยูชนะครับเฉียดฉิว สามสองครับ อืม เราขึ้นไป เป็นจ่าฝูงชั่วคราว